แต่ละรอบเนี่ยคุณผู้ชม 3,108 คนนี่คือสถิติเลย
5,000 5,500
5,500 นะฮะ โอเค คือ 3,000 เนี่ยบัตรฟรี อีก 2,000 เนี่ยซื้อบัตรนะฮะ
ใช่
อะไรประมาณนั้น รับมือกับบรรดาบัตรฟรีที่จะถาโถมเข้ามาอย่างบ้าคลั่งยังไงฮะคุณอุดมฮะ
แกจะบ้าเหรอมันมีบัตรฟรีที่ไหนเล่า
ตรงนี้ก็ต้องมี3ใบแล้วอะค่ะ
ฮะแล้วก็นักศึกษาเนี่ยจากเอสโซเนี่ยดรมนชัย นี่บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าคุณอุดมกับดรมนชัยเนี่ยเขาตามหากันอยู่
อ๋อค่ะ
เพราะว่าดรมนชัยเนี่ยเมื่อประมาณ20 กว่าปีเนี่ยเคยเปิดร้านอาหารชื่อตั้งหลัก
ใช่
และเป็นสปอนเซอร์แรกให้กับอุดม
เป็นร้านอาหารเล็กๆเลยครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะเดี่ยวไมโครโฟนหนึ่งยังไม่มีใครรู้จักเลยแล้วก็ไปขอสปอนเซอร์ที่ไหนก็โดนปฏิเสธเพราะว่าไม่รู้การแสดงนี้ว่าคืออะไร stand-up comedy
ครับ
ยังไม่เคยมีแต่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับให้ตังมาเป็นสปอนเซอร์ก้อนนั้นก้อนแรก 50,000 บาทขอกราบมาณที่นี้เลยนะครับ
โอ้โห ฮะซึ่งเขาจะรับเลิกบุญคุณในการขอฟรีประมาณมูลค่า 50,000 บาทเท่ากันเลยใช่ไหมปีนี้
ที่ได้ดูตลอดชีวิตดูเดี่ยวแถมบัตรฟรีเบิร์ดให้ด้วย
โอ้โห
เราเกี่ยวเรา
ซึ่งฟรีเบิร์ดมาวันจันทร์
มาวันจันทร์
คุณอุดม สิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับการทำงานของคุณเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เหมือนกันว่าไอการทำการแสดงเพื่อความสนุกสนานเนี่ย
ฮะ
ในชีวิตจริงเนี่ยมันโคตรเครียดเลย
จริงๆอันนี้นะเน็กน่าจะรู้ดีเนาะเครียดเนาะ
มันโคตรเครียดเลยมันกินไม่ได้นอนไม่หลับ
จริง
มันอึไม่ออกนู่นนี่คุณเล่าเรื่องพวกนี้ให้พวกเราฟังหน่อยสิฮะ
คือความกดดันคือเราไม่รู้ไอการแสดงคนเดียวอะเราไม่รู้ว่าเราเดินออกไปหน้าเวทีแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราเล่าไปอะ
ครับ
มุกแรกอะ มันจะขำหรือไม่ขำอันนี้เป็นความกดดันมาก
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆนี่มันไม่มีปัญหาไม่ขำก็โอ๊ยแป๊กว่าแป๊กเราก็นะ แก้เขินนู่นนี่ไปแต่สำหรับคนที่จ่ายตังค์ นั่งรถมาจากพระประแดงมานั่งกอดอกรอดูแล้วอย่างเงี้ยถ้ามุกแรกไม่ขำถามว่า3 ชั่วโมงที่เหลือเราจะทำอะไร เราจะให้ธรณีสูบลงไปได้ไหมเราจะกราบขอโทษร้องไห้ผมไม่น่าออกมาแสดงอะไรอย่างนี้ให้ท่านชมเลยอย่างเงี้ยมันเป็นความกดดันฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้บางรอบขำมากบางรอบขำน้อย มัน